ก็สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมากันอีกแล้วเนาะนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป นานเลยนะครับวันนี้ก็มาเล่น เกมกันนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมโรบล็อกนะครับ กับ map ที่มีชื่อว่ากรรมการห้าสีนะครับ ขออภัยเนาะถ้าอ่านชื่อไม่ออกนะครับ เกมนี้ก็จะเกี่ยวกับ ขออนุญาตปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะเกมนี้ก็ จะเกี่ยวกับพวกกรรมการห้าสีทั้งหมดนะครับ คือมีให้เล่นหลายตัวนะหลายคนเนาะนะครับ และขออภัยที่อาจจะห่างหายไปนานเนาะนะครับ อ่าวันนี้เราก็มาต่อกันนะจากที่ โหน่าจะนานเลยเนาะนะตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นก็น่าจะนานนะตอนนี้ก็มาต่อกันแล้วนะครับ อ่าเรามาต่อกันเลยเนาะนะครับ ขออภัยที่ห่างหายไปนานด้วยนะเพราะ ก็ไม่มีเวลานะครับมาอัดมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับก็ จากที่ part ที่แล้วเราก็เล่นไปค่อนข้างจะเยอะเนาะเดี๋ยวนี้ก็มาต่อกันก็พยายามจะให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ แต่ก็ จะต้องเยอะหน่อยแหละนะครับเพราะแต่ละตัวก็มี แต่ละซีรีส์เนาะนะครับ แต่ละกระบวนการก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับบางคนก็หนึ่งตัว นะครับมีตัวที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับ กับตัวเก่าเนาะนะครับ เรามาเริ่มเล่นตั้งแต่กรรมการนี้กันเลยนะครับ จริงๆมันเป็น Power Ranger เนาะนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ นี่คือการแปลงร่างของตัวนี้นะครับ ก็ทุกคนก็เป็นแบบนี้หมดนะครับ เป็น Red Ranger เนาะนะครับ ขออภัยถ้าเปิดเปิดปิดเสียงบ่อยนะครับเพราะการลิขสิทธิ์นะครับ ตัวสีแดงนะครับ เวลาคืนร่างก็กดคำว่า ตรง ตัวละครสีดำนะครับ ส่วน ตรงคำว่าถ้าเป็นแปลเป็นไทยตามนี้ก็แปลว่าโยยูเนาะนะครับ คือการแบบรวมทีมอะไรพวกเนี้ยนะครับ การพูดของแต่ละคนนะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ นะขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ สีแดงสีน้ำเงินเนาะนะครับ ตัวต่อไปกันเลยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตยาวเลยแล้วกันเนาะนะครับ ขออนุญาตเรียงตามนี้เลยแล้วกันนะสีเหลืองเนาะนะครับ จริงๆแปลงร่างก็ จากการแปลงร่างของแต่ละคน ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องรอสักครู่เนาะในการคืนร่างนะครับ พยายามจะ ลบหลีกเสียงแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์มากเนาะนะครับ เพราะส่วนมากเขาโดนก็น่าจะโดนเรื่องเสียงนี่แหละเนาะนะครับ แต่ขอไว้ด้วยถ้าเสียงมันเบาไปเนาะนะครับ ประกันลิขสิทธิ์นะครับ เขาไม่อยากจะโดนเนาะนะครับเขาไม่อยากจะโดนเท่าไหร่ สีดำก็เป็นสีชมพูนะครับ โอเรนเจอร์ก็ นี่จะเป็นเป็นถ้าเป็นญี่ปุ่นนี่ก็ขบวนการจูเรนเจอร์เนาะนะครับ ทั้งหกคนนะครับ อันนี้ห้าคนไปแล้วเนาะนะครับ คนที่หกนะครับ ขอไปด้วยถ้า มือมันไปมาเนาะนะครับมันต้องเลื่อนต้องกดนะครับ สีเขียวเนาะนะครับ แต่ตัวก็ถามว่าถือว่าทำ ดีนะครับเหมือนกันเนาะแต่ว่า ผมเหมือนของจริงเลยนะครับ ทำได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนของจริงด้วยเนาะนะครับ ทำให้เหมือนกันย้อนไปในวัยเด็กเหมือนกันนะครับ สีแดงนะแต่ว่าเป็นเป็นเกาะเนาะนะครับ อาวุธก็เป็นดาบนะส่วนมากก็เป็นดาบเนาะ ถ้าเป็นในจูเรนเจอร์ก็ดาบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นในเกมแล้วก็เป็น Power Ranger ที่ ตัวละครเยอะใช้ได้เลยนะครับ ไปก็เป็นสีขาวเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวตำนานนะครับ ถ้าเน็ตไม่ดีขอไปด้วยแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะดีเนาะช่วงนี้นะครับ ให้ดูเท่ๆนะครับ ตัวสีขาวก็เป็นตัวถือว่าเป็นตัวแรเนาะนะครับ ถึงล่างก็แค่กดคำว่า เป็นภาษาไทยนี่เป็น คำว่ามอบเนาะนะครับ ขออภัยท่านท่านผิดนะครับขออภัยด้วยแล้วกันเนาะท่านผิดนะครับ คำว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ ว่าตัวละครเป็นตัวสีดำนะครับเวลาคืนร่างเวลากดอะไรพวกนี้เนาะนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวแรเหมือนกันเนาะของ Power Ranger นะครับ ตัวสีขาวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าโผล่มาตอนไหนเนาะนะครับ โผล่มาน่าจะโผล่มาใน หนังใหญ่แหละนะของ Power Ranger เนาะนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ อาจจะทำมาแบบ เราความสนุกอะไรเงี้ยเนาะนะทำตัวละครเพิ่มนะครับ ก็หมดแล้วสำหรับในส่วนของอันนี้นะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะนะครับ นี่ก็จะเล่นให้เยอะที่สุดนะครับ อย่าเลื่อนหาแป๊บนึงนะครับ เห็นว่าก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เล่นไปแล้วเนาะนะแจ็คเกอร์โกลิเจอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับ จะเรียงขออนุญาตเรียงตามซีรีส์แล้วกันนะครับ อ่าขออนุญาตย้อนไปก่อนเนาะนะครับ ย้อนไปเป็นอันนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า มันแลกคืออะไรเนาะนะครับ เราอาจจะแลกนะครับ หรือไม่ก็ อาจจะต้อง ทำไปที่อื่นเนาะนะครับ เราก็จะอาจจะใส่มาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันยัง กดไปได้เนาะนะครับ ส่วนพวกตัวแบบล่าสุดตัวปัจจุบันนี้ก็รอก่อนแล้วกันนะครับ เอามาต่อนี้เลยนะครับ จะเป็นตัว ไม่รู้ว่าเป็นขบวนการไหนเหมือนกันนะครับ อาจจะมีทั้งหมด ประมาณ สี่ตัวนะครับ เราจะกด ตรงแบบกดแปลงร่างก็ได้นะครับ ก่อนจะกดเปลี่ยนตัวเนาะนะครับ อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ เวลาการคืนร่างเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ไปแปดนาทีกว่าแล้วนะครับ เห็นอยู่เนาะ เห็นนะเห็นพอดีเห็น เห็นพอดีนะครับ โหใช้หลายนาทีเลยในการ รีวิวแต่ละตัวเนาะนะครับ ก็พยายามจะให้มันไม่เยอะที่สุดนะครับ ก็ไม่สั้นเกินไปเนาะนะจะได้ รีวิวทั้งหมดเลยนะครับ เพราะดูดูจากลักษณะก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ละขบวนการหรือแต่ละซีรีส์นะครับ อันนี้ก็ ไปพร้อมกันเลยนะครับ จะได้หมดเนาะนะครับ ตัวสีแดงนะครับ จะเห็นแค่แป๊บเดียวเนาะ เพราะว่ามันอีกเยอะเลยนะครับ นี่ก็แปลงร่างแบบกดเนาะนะครับ ไม่มีท่าทางในการแปลงร่างนะครับ อันนี้สีน้ำเงินนะครับ นี่ก็ไม่รู้จักว่ากรรมการไหนเนาะ น่าจะเป็น Power Ranger มากกว่านะครับ โอ้หลายตัวเลยนะครับ สีเหลืองนะครับ แต่ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ สีชมพูนะครับ นี่เหมือนกันคุ้นอยู่เนาะ นะครับเหมือนเคยเห็นที่ไหนอยู่นะครับ ไปก็เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ มีทั้งหมดบางกรรมการก็สี่ห้า หก ตัวเนาะนะครับ หกคนนะครับ ก็สุดท้ายสีดำนะครับ อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตก ก็ถามว่าบ่อยมันก็ไม่บ่อยนะครับ ช่วงแรกๆนี่บ่อยอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้มาเล่นด้วยเพราะสาเหตุด้วย นี้ด้วยนะครับฝนตกเนาะนะครับ พวกกรรมการใหม่เนี่ยน่าจะเล่นไม่ได้เนาะบางกรรมการนะครับ อาจจะบั๊กอยู่หรือว่าอาจจะอะไรอยู่เนาะนะครับ ขออนุญาตหาสักครู่หนึ่งนะครับ เราเริ่มกระบวนการนี้เลยแล้วกันนะครับไดเรนเจอร์เนาะ ต่อจากจูเรนเจอร์ก็เป็นไดเรนเจอร์นะครับ มีการแปลงร่างด้วยนะครับก็จะเปิดเสียงเนาะนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ นี่เป็น ตัวสีแดงเนาะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ขอไปที่ลืมชื่อไปนะครับ ว่าก็นานแล้วนะครับ ต่อไปครับขออนุญาต เรียงตามมาแล้วกันนะครับอาจจะตามบ้างหรือไม่ตามบ้างเนาะนะครับ สีเหลืองนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ หาชื่อเขาบอก บอกอยู่เนาะนะครับก่อนที่เราจะกดแปลงร่างนะครับ สีแดงจะเป็นเรวเรนเจอร์เนาะ นะถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ นะสีเหลืองจะเป็นคิรินเรนเจอร์นะครับ สีเขียวก็เป็น น่าจะเป็นเจชิเรนเจอร์นะครับ พูดจะปิดขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ลืมไปแล้วนะครับไม่ได้ดูนานแล้วนะไดเรนเจอร์นะครับ หลายคนก็ อาจจะชอบไปแหละคำการนี้นะครับ สีชมพูนะครับ แล้วก็พยายามจะรีวิวให้ครบตัวแล้วกันนะก็ครบตัวแหละเนาะนะครับ สามารถวิ่งได้นะกดวิ่งได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นคิบะเรนเจอร์เนาะนะครับ จริงๆอุปกรณ์แปลงร่างนี้ ของคิบะเรนเจอร์ก็ไม่ได้เหมือนกับของพวกนี้เนาะนะครับ นะก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะเรามากันต่อนะครับมาต่อกับคาโคเรนเจอร์กันนะครับ หลายคนก็ชอบไปเลยเนาะคำประกาศนี้นะครับคำประกาศให้ได้หลายคนก็ชอบ นะคำประกาศนี้หลายคนก็ ชอบอยู่เหมือนกันนะครับ นะครับข้างล่างก็ได้เห็นชัดแล้วเนาะ นะครับ มีเสียงเข้ามาด้วยนะครับขออนุญาตปิดเสียงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ กันลิขสิทธิ์อย่างที่บอกไปนะครับ มีดาบด้วยเนาะและมีอาวุธด้วยนะครับ เราไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับสีน้ำเงินเนาะนะครับต่อกันเลยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ยัดปิดเสียงแล้วกันนะครับกันลิขสิทธิ์ เนาะนะครับ เวลาการแข่งร่างก็อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ถึงจะเปลี่ยนร่างเป็นคนอื่นได้เนาะนะครับ ต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับ นินจาเรดนินจาเหลืองเนาะนะครับ ต่อไปก็เป็นสี ขาวแล้วกันนะครับ แต่ให้ขออนุญาตให้ดูแป๊ ไปแล้วกันนะเพราะ มันตามกับเพลงด้วยนะครับ ต้องกันไว้เนาะนะครับ ต่อไปสุดท้ายก็เป็นเอาก่อนจะสุดท้ายเนาะนะครับเป็นสีดำนะครับ ชอบตัวไหนสามารถบอกคอมเมนต์มาได้นะครับส่วนผมก็ชอบสีแดงทุกตัวนะทุกตัวทุกซีรีส์เลยนะครับ เพลงหลักนะครับน่าจะได้ยินกันอยู่เนาะ นะครับขออนุญาตปิดเอาไว้แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกหากันลิขสิทธิ์นะทำมันไม่มีลิขสิทธิ์ก็จะเปิดให้ฟังแล้วกัน นะครับอันนี้มันพอดีมันมีลิขสิทธิ์เนาะนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่าต่อเรามาดูตัวต่อไปกันเลยเนาะซีรีส์ต่อไปนะครับ อ่าเรามาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวต่ออีกสักสองสามขบวนการแล้วกันนะครับ ต่อกันเลยเนาะโอเรนเจอร์ต่อเลยนะครับ จริงๆมันไม่ใช่โอเรนเจอร์นะมันเป็นพาวเวอร์เรนเจอร์นะครับ อ่าสีแดงนะครับ อย่างที่บอกครับมันเป็น Power Ranger นะครับ บางซีรีส์ก็เป็น Power Ranger เนาะบางซีรีส์ก็เป็นขบวนขบวนการเซนไตนะครับ Power Ranger ก็อาจจะดูแบบ ไม่เหมือนกันในใน ญี่ปุ่นเนาะที่เราดูนะเราเคยดูนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับ ขออนุญาตตีตัวใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะบั๊กนิดนึงเนาะนะครับ เรามากันต่อนะต่อไปก็เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเรียงตามสีที่ เรียงตามนี้แล้วกันเนาะนะตามผมนะครับ สีเหลืองนะครับ เรียงตามสีแล้วเนาะสีแดงสีเหลืองนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามีเสียงอย่างอื่นเข้ามาแทรกก็ขออภัยด้วยนะเสียงในเกมเนาะนะว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนะครับ วิธีการแปลงร่างของแต่ละคนก็เหมือนกันนะครับ สีเขียวเนาะนะครับ อย่างเดียวว่าก็แต่คนก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ละคนเนาะ มันเปลี่ยนร่างเป็นอะไรพวกนี้นะแล้วก็มีคำการอื่นเนาะ แล้วเปลี่ยนคำการอื่นบ้างอะไรพวกนี้นะครับ สีชมพูนะครับต่อไปกันเลยเนาะนะครับ สุดท้ายก็เป็นสี ดำนะครับ จริงอุปกรณ์แปลงร่างก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับสีดำเนาะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคำประกาศนี้นะครับคำประกาศนี้เนาะ นะครับของเรนเจอร์นะครับไม่ใช่ ของเรนเจอร์โดยตรงนะครับ จริงๆมันเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นคำประกาศนี้ได้นะครับขอไปด้วยนะครับ ไปตั้งฟิวเจเนาะนะครับ มีคนเดียวด้วยนะครับ ก็จะเรียง ของอัปเดตที่มาใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่มันบั๊กเนาะตรงเท้าบั๊กนะครับของ มันติดจากโกเรนเจอร์มาเนาะเมื่อกี้นะครับ บักยาวเลยนะขออนุญาตรีตัวแล้วกันนะ มาต่อนะได้แหละนะครับ เป็นกรรมการโกลไฟเนาะนะครับ ต่อไปก็ไดนาแมนนะครับ พอดีมีเห็นมีอยู่เหมือนกันนะครับ ผมจะหาแป๊บนึงนะครับ นะเยอะเลยนะครับ แต่วันนี้คงเล่นได้ไม่หมดทุกคำประกาศนะครับ ก็เล่นอัปเดตที่มาใหม่ด้วยกันนะครับ ก็จะหาแป๊บหนึ่งนะครับ อนาคตก็อาจจะเพิ่มมาทั้งหมด เนาะนะครับแต่ไม่รู้ว่า แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ มาครบตอนไหนนะครับเพราะก็น่าจะเยอะอยู่ ใช้เวลาทำนานเนาะนะครับ ผมจะหาแป๊บนึงนะครับ นำมาก็ต่อนะเจอแล้วนะครับ อันนี้อาจจะค้างด้วยเนาะนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับใน ไดนาเรสเนาะนะครับ เดี๋ยวก็พยายามจะให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากจะให้ค้างเยอะเนาะนะครับ เรามาต่อปัจจุบันดีกว่าเนาะนะครับที่เล่นไปแล้วสุดก็ น่าเป็นโอเรนเจอร์นะครับ ต่อไปก็เป็นคาเรนเจอร์เนาะนะครับ เจอพอดีนะครับ บางครั้งต้องกด ตัวละครด้วยนะครับ ขอว่าที่ลืมด้วยนะครับไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ คาเรนเจอร์นะเรเซอร์เนาะนะครับ ยังไม่รู้กันว่าจะเป็นของญี่ปุ่นหรือว่าเป็นของ Power Power Ranger เนาะ นะครับ เพราะแต่ละคนก็คล้ายกันด้วยนะครับ คาเรนเจอร์ก็ปิดท้ายด้วยเมกาเรนเจอร์แล้วกันนะวันนี้ก็เราก็น่าจะอยู่แค่คำประกาศนี้นะครับ ถึงคำประกาศนี้พอเนาะนะครับ แปลงร่างกันเลยนะครับ เอาต่อสุดท้ายแค่คำประกันนี้แล้วกันเนาะนะครับ อาจจะค้างนิดนึงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ รอสักครู่หนึ่งเนาะ นะครับ ต่อไปก็เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เปิดหน้าแล้วก็เปิดหน้าไปเลยเนาะนะครับ ไหนก็เปิดหน้าไปแล้วก็อาจจะเห็นหน้าด้วยแล้วกันนะครับ ก็เปิดไปแล้วเนาะ สีเหลืองก็เป็นสี ดำนะครับ ต่อไปเป็นสีชมพูนะครับ อันสุดท้ายเนาะนะครับ เป็นสี นี้เลยนะครับ นะก็เป็นประมาณประมาณนี้เลยนะครับ ถ้า ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งขอไปด้วยกันนะครับเพราะมันก็เยอะอยู่เนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปเพื่อปิดคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็มาถึงท้ายคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอไปด้วยเน็ตอาจจะ ไม่ได้ลื่นนิดอาจจะลื่นแบบไม่ได้มากเนาะนะครับ ขอไว้ด้วยกันนะครับและขอไปด้วยอาจจะ บางตัวละครอาจจะรีวิวไม่ครบเนาะนะครับถ้ามันไม่ครบนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะมาต่อแล้วกันนะครับ อี พี หน้าก็ต่อแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับอ่าสวัสดีครับ